แล้วทุกคน ตอนนี้น้องดรีมอยู่ บ่ได้อยู่ป่า แต่อยู่หน้าบ้านตัวเองเด้ มันมืด ตอนนี้จะพาทุกคนมาเก็บแมงจีนูน นี่ <laughs> พอแล้ว ต่อสู้กับแมงจีนูน
นี่ไม่เหี่ยงแล้วนี่นะ เป็นดำอยู่งาม
สะบ่ นี่ อยู่บ้านไผเริ่มมีแมงจีนูนแล้วทุกคน บ้านน้องดรีมมีบักหลายเลย เทเบิ่ง
เริ่มมีได้ มีสิหมดแล้วนี่นะ
เนาะ
แก่แล้ว เมื่อกี้ใบมะขามน้อยๆ เพิ่นเนาะ เอามาแล้วเนาะ
นี่เป็นจังซี่ตัวจีนูน เอาไปเฮ็ดแจ่วเฮ็ดจืนก็โคตรแซ่บ อ้าย หนี ตัวนี้มันบ่น่าออกมาเลย อึ ซุบใส่คือเก่า เมื่อกี้เห็นตัวมันลืมข้อนี้
แพงเด้อ ไปขายอยู่ร้านอาหาร
สะบ่ ตัวเท่าใด เอ้ย ตัวเท่าใด โลเท่าใด
โลเป็นแสนพู้นแหละ
เอา ตัวนั้นเป็นตัวจี้บ่แม่นหวะ
โดย
ว่ามันบินขึ้นเอาขึ้นเอาเนาะพ่อเนาะ
โดย โดย
มันติดเสื้อ
โดย
จ๊ะเอ๋ ไอ้แม่อาคมไม่ค่อยแจ้ง อันเดี๋ยวลูกถ่ายคลิปให้ เฮ้ย ตัวจีนูน อ่ะ
มื้อนั้นเขาได้เครื่องตุกนี่ มื้อนั้นพอเนาะ
มื้อนั้นก็เก็บอยู่นี่ว่ะ
เกี่ยวนะ ฟาดสองสามบาท
อุ้ย ตัวใหญ่ นี่เบิ่งทุกคน ตัวใหญ่สิประมาณนี้ อ่ะ มันมืดเว้ย เลือก ว้าย ไปละ เอ้า <laughs> ชึบ
ดำเหมือนนั่งเก็บเทื่อละกำกำนี่บ่ มันน้อยนะนี่บ่มีแล้ว
สะบ่ ตอนนั้นเก็บเป็นกำพุ้นน่ะ
โอ้ย นั่งอยู่บนเดียวจะว่าเก็บเสื้อพวกเรากำ
ปะโถ อันนี้สิเป็นต้นมะขามหน้าบ้านน้องดรีมเลย ที่แบบถ่ายคลิปแล้วก็เห็นตลอด
นี่อย่างน้องดูน้องหมามาคือเลยเคยข้าม
บ่ ตัวหมา ป๊อปปี้บุกคุกกี้บุก ว้าว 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 พอแล้วสิฟาดได้เลยนะ หนึ่ง สอง สาม ปู เสียงปอกปอกปอกแป๊ก มันก็หลาย
บ่ลงมาบ่
บ่มีแล้ว
เริ่มบ่มีแล้วอ่ะ
ใบแก่แล้ว
ตอนแบบใบอ่อนๆ พุ้นเนาะ เริ่มมี
อ่อนเรียบไป เรียบเป็นดำปึ๊ก
สิได้ส่ำใดเนาะมื้อนี้
<laughs>
นี่ตัวใหญ่แท้ ได้ยินสຽงมันโดดบึ้ม
<laughs> มีการสาธิตกระโดดบึบอีก
ก้านยวนครั้งคือที่ได้ตัวนี้
อืม
มันได้ซ้ำที่ละมันนั้น
ได้ส่ำไหน
เกือบเต็มตุก
ปาดโธ่
บึ๊บเดียว
แป๊บเดียวนึงเหรอ
นี่เป็นใครที่นอนรับเอายาดีกินแล้วเกี่ยวมาเออมื้อไอ้ซักยามาเนาะ แต่บอกไปซักยามาเพิ่นบ่นอนเนาะซักยาแล้วเพิ่นนอน
<laughs> มื้อนี้ผ่านไปหลายอันนาทีเติบถ่ายหน่อยเดียว
ใช้เวลาอีก5 นาที
ขอเวลาอีก5 นาทีแล้ว ปุ๊บ เอ๊ะบ่ได้ยินเสียงเขาตก <laughs> อ้าว
แม่มันก็หลายอยู่เพราะมัน
โอ้มันหลายอยู่ก็แต่มันหักอัน
ลงขึ้นนะ
แม่เนี่ยเนาะ แม่บินต่อมพอค่ะ
โอ้โอ้โอ้จะตอดข่อยเด้อ
<laughs> ตัวเพิ่งเนาะ คล้ายตัวเพิ่งเลยอะเพิ่งต่อป้าจับติ่มขาส่งพอเลย อีท้องก็ยังไปจับ
จับท้องใหญ่อยู่วะ
<laughs> ว้าว
เมื่อกี้แม่ฟาดเนี่ยบุ๊บบุ๊บบุ๊บลง
นี่อันนี้มันฮอดพื้นแล้วบินโลดเห็นไหม แม่นหมดได้น่ะ
พื้นมันบินโลดกูสิบอกมันบินโลด
<laughs> ลงพื้นแล้วบินโลด <laughs> ป่านสั่งเนาะ
จากของแท้เลยอันนี้นะ
<laughs> จับของแท้
จับตัวแปลนเว้ย
<laughs> จับตัวแป
ไอ้พิษก็ตัวนะ
ตัวอย่าง
นี่โอ้ยไปไกลเลย
ตัวแบบไหนวะ
คืออย่างไรเป็นพิษ
แปลน
โอ้
ใส่ตัว
กัดแม่เจ็บเติบเลยนะ
โอ้บวบนี้เอาเดี๋ยวมาใส่ค้างเลยกินมากเลย
ลงเหยียบซะเนาะ ฟาดไปฟาดมานี่แม่ใต้อยู่ขอนไม้อ่ะ
ถูกเลยนะโอ้ยเว้ย อันนี้นี่ดิดิตามตัวยุ่มอยู่ตีนอยู่
ยุ่มอยู่ตีน
อันนี้ดิ อ๋อนั่นนั่นนั่น
นุ่มอยู่เท้า
<laughs>
เท้านี่บ่มันนาง อันนั้นนุ่มอยู่นางนั่นน่ะ
ว่าแล้วยุ่มอยู่ตีน
ต้องบ่สุภาพนี่
<laughs> ว่าบ่สุภาพก็มา
นุ่มอยู่เท้าเอาสิ
โอ้ย
เท้า
อันนี้เท้าเด็กสาย
เอาสมมุติมันจับอยู่อันหัวอีแม่เด้จับอยู่นางนางบ่ได้
จับอยู่หัวนาง
โอ้โห
โอ้ เอาเดี๋ยวไปใส่ให้มันงาม
เฮ้ย แม่เจอหมากบวบ ค้างหมากบวบ
เพราะว่าปลูกเองมันบ่งาม มันออกเองเทื่อมันงาม
เริ่มเบี้ยหมากบวบ
เบี้ยหมากบวบ อันนี้ก็แม่นบ่ บ่แม่น เสียงตัวเขียดเนาะ เอฟ เอฟ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ
ได้ไปต่อหรือว่าสิพอส่ำนี้
มีกำลังใจเก็บนี่
บ่มีกำลังใจเก็บ
เก็บอยู่เฮือน
นั่งเก็บอยู่เฮือน
มันบ่ลงนะ ฟาดบึ้ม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 อยู่เทิง
เนาะ หายใส่กันมามีนะ โอ้ย <laughs> พวกเอาตัวน้อยหายใส่ตัวหลาย <laughs> เอาตัวหลายหายใส่
เอาเดี๋ยวตัวน้อยให้ใส่ตัวหลาย เพราะแม่นตัวนี้มันกระตุกเจาะแล้วนะ ตัวนี้นะ ตัวนั้นบ่ได้เจาะเทื่อห้านะ
เจาะนะ
นี่ จับยึกส่งอีพออะ
อย่าเลย รูดลงไปนี่ โอ้ ตาค้างเลยเด้นี่
ตาค้าง บ่มีหยังเกิดขึ้น
มีหยังดอก บ่ได้อาบน้ำ
เดี๋ยวเพิ่นซ้อมอันคลิปที่หนึ่ง ซ้อมอันจับไข่นี่
โอ้ย
เอาไข่มัดอยู่ อันนี้กลมๆ เฮ็ดนี่ต่อ มันหัว มันว่าพอเจอมันมาตั้งแต่เงียบ แน่นขนาดนั้น ปวดด้วยเลย
โอ้ย นี่ เอาต่อหรือสิพอ
หาก็ได้ส่ำนี้
เนาะแม่
ในจานหนึ่ง
ในจานหนึ่ง เฮ็ดกินมื้ออื่นเช้า
เจียวหนึ่ง
ผมละอายุก็แก่แล้ว ร่างกายก็ไม่มีใคร ไม่มีบ่อนใดจะดี
<laughs>
ทำไม
ทำไม
คนมัก
อุ๊ย
คนมักบอกให้ผมว่า เอ็งนะมันตัวดี ผู้เฒ่านะ โอ้ ต่างเว้าแล้วผู้เฒ่านะ
ตามต้นก็มีว่ะ ไปจอบๆ ตำนำมองๆ
เอามาฟาดทางนี้
เอาไหมอ่ะ
เอามา ไม่ยาว ไม่สั้น
อันนี้สั้นเนาะ เอาไหมล่ะ เดี๋ยวพอแล้วว่าฟาดอีกวันหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม อุ้ย เสียงตกอยู่ทางนี้ แต่บ่เห็นหยัง ช่างนั่น
หนึ่ง สอง ห้า
สาม อ่ะ หนึ่ง สอง ห้า โอ้ มะขาม
มื้ออื่นมาเก็บมะขามหัวฟาด
โอ้ ตัวนั้นบินตกบ่ จีนูนตกบ่ มะขามตก แม่นเลย ทางพ่อน่ะเมื่อกี้อะ ยันถึงมะขามฟาดหัว
ฟาดนี่ใครงามลงมาฟาดนี่
โอ้ งานนี่ไปตก ไม่ได้หักง่าย
เนาะ
มันคือมาโดกเนาะ
โอ้
โอ้ บักข้ามมันมีได้อยู่ได้ฟาดเอาบักข้ามเนาะ
พุ้นน่ะ ป้าพ่อทางลุ่มมาบินมาก็หลาย ฮอดปุ๊บบินลง บินขึ้นปั๊บ หนี หนีมึงไงพ่อ ป้าโคตรสนระวดอะ แต่หากแบบบ่ลงพื้นสิเนาะ
โอ้ อันนี้คือของแท้เลย
ป้าโถ <laughs> ป้าพ่อแม่ มึงมาเคยหลาย <laughs> อยู่
มาหาท้องนี่
<laughs> หาท้อง ท้องหับซับว่ะ
ท้องต่ำกับท้องลุงนิคมมันนั้น โอ้
ใหญ่ขึ้นเลย
อะไรเบิ่งคลิปอยู่ คนเลยอยากหัวเต้นละ เต้น เต้นไปแล้วเอาท้องต่ำกัน แล้วก็เต้น เต้นไปแล้วเอาท้องไปต่ำกัน ค่อยอยากหัวอันคิดเห็นตอนที่เวียดนามเขาเต้นหั่นน่ะเนาะ เต้น เต้นแล้วเขาเอาแก้มเด้อกันหั่นนะ อันนี้เขาบ่แม่นแก้ม มันเป็นท้อง แล้วก็เลยแห้งแต่อยากหัว
ไผ
อ๋อ จะลุงคม
นี่
ลุงคมลุงมอน
ก็ยังได้ต่ำกัน
ลุงแกเสื้ออีโพ
ต่ำมึง
โพท้องน้อยๆ เอาอย่าเหยียบมาข้ามเลย
เอาบ่เห็นนะเอ้ย
เหยียบ
บ่เห็นอีหยังเนาะ
เก็บกองไว้
บ่เห็น
น่ะ จนเปจนเปียด
เออ แล้วก็เปิดแฟลชได้ แล้วคือบ่เปิดวะ
มาเอามา มา
อีพ่อ ลูกก็ลืมเปิดแฟลชโทรศัพท์เนาะ ถ่ายมาคุณทน
เอาเปิดแฟลช
โอ้ย
อีหยังสิบ่ได้ กลุ่มมืดตั้งแต่โดน นี่ นี่ จ๊ะเอ๋
โอ้ เดี๋ยวจะกินมันใหญ่
นี่ตัวใหญ่ ว้าว
บุ๊บมันหนึ่งเมื่อกี้แม่นบ่
นี่
เมื่อกี้ใหญ่จะไปเยี่ยงเขาว่าขาตัว
โอ้ บ่แม่น นี่ ว้าย
เอาไม่เอียง ตัวใหญ่
ว้าว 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 ว้าว
บ่ โอ้ แมงปู
เออ มันกัดมือ บ่ได้กัด มันขูด อะ แม่ โอ้ย บิน
ฮ้อนอีกแล้ว จะอาบน้ำอีกแล้ว
อะไรว่านาทีเฮ็ดแล้วจะไปอาบน้ำ
เขาแห้ง
อ่ะ เออ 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 เออ
บ่เห็นหยังแล้ว มันมืดตัวนี้มันหกไป
สวนผักเก่า นี่ นี่ต้นหน้าแม่ตัวใหญ่
เอ๊ะ
นี่ไง บ่ได้ใหญ่ดอก รุ่นกลาง เวอร์เอาเวอร์ไว้ก่อนน่ะ เออ แมงปอ
อ่ะ นี่คือนู่นใหญ่เห็น
กิโล
กินรอ
อุ๊ย โอ้ย
<laughs> ป้าตอมหัว
โอ้ บ่หลายเนาะ
จับอันนี้นะ
ได้อยู่ประมาณ 100 โต
กายเนาะ
กายติบ่ 100 โต ชึบชึบชาดีดาดีดา ดีจ้าจิจ้า
ไปเบิ่งต้น
เสื้อ
ไป
ต้นหยัง
ต้นข้ามนี่แหละ
ว่าอันนี้บ่แม่น อุ้ย ย้ายกองทัพ
เป็นหัว พอเบิ่งผู้เขายอมแต่ขี้มันก็ยังปลูกบ่ได้
ขี้มันคือปลูกยากเนาะ
มันขี้อันปลูกแต่คือบ้านไฟเลย
ย้ายทัพ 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 ไปต้นอื่น ต้นนี้มีอยู่แต่หักตัวน้อยโพด อ้า เกาะค่ะ นี่
มันปลูกก็มีขุมสองขุมนี่ก็เป็นไปแล้ว โอ้ มะม่วงส่วนสุกบ่
บ่สุก นี่ทุกคน ต้นต่อไปลายตัวนี้ มีอยู่อ่ะ ฟึบ โอ้ พ่อยังไฟเนี่ย ปาดทั่ว โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ มันบ่ลงมา โอ้ โอ้ย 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 ลงมา <laughs> ปาด ทุกคนเป็นฝูงเลย
โอ้ มันมาอยู่พี่พอดี เก็บ เก็บ เก็บพอดีนะ
ส่งกันสิหลุด <laughs> ตัวกันสิเก็บ โอ้ ปุ๊บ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  โคตรหลายอะ
สุลาพ่อมาเก็บช่วยดิดู
เอิ้นแม่ เอิ้นแม่อยู่นอกเขาแหละ
ไอ้ดิ
อยู่ละ ในละ
หาพ่อเฒ่าแล้ววะ ปาโถ เออ แม่อ่ะ มันกัดมือ
เก็บบ่ทันบินขึ้น
แม่นเอ้ย แล้วก็ฟาดลงมาใหม่
ปี้เก็บช่วยกัน
ปี้เก็บ ปี้เอาบ่สน
มันตอมโคม น่าจะสิเป็นตาได้อยู่
วันนี้เป็นตาได้อยู่เหรอ เมื่อกี้นี่ โอ้ย
เอากระป๋องอันนึงบ่ได้เอามาวะ
นี่กลับเอากระป๋องไป
โอ้ย
แค่เดียวก็ได้
อันเดียวก็ใส่ ตั้งกลางให้
เออ เออ เออ
เปลี่ยนกันใส่เอา บ่ต้องใส่พร้อมกัน ใส่กับรุ่น
โอ้ย แม่ค่ะ เมื่อกี้ตัวหนึ่งบินมาเข้ามือลูกวับเลย
ปี้เกิดกับสวย ปี
ดิมกระทางเก็บด้วย ทางเหยียบด้วย
อ้าว
แต่หมดตูน
แปะแอดแลด
ປາ
ໂອ້ ມັນເຂົ້າຂາ.
ຕອນທີແລກຄິດວ່າຕົ້ນນີ້ຊິບໍ່ມີລະ ຫຼຽວມາ ບໍ່ມີຊະວະ ສຸດທ້າຍເປັນຝູງເລີຍ.
ໂຄ້ງສຸດທ້າຍແລ້ວໄດ໋ ໃບໄມ້ແກ່ແລ້ວບໍ່ມີແລ້ວໄດ໋ ບັດນີ້.
ລົງດິນແລ້ວກໍໄຂ່ຢູ່ດິນເນາະ ແລ້ວກໍເປັນໂຕອອກມາ.
ແລ້ວແມ່ນລູກຢຽບຕາຍຫຼາຍໂຕເຕີບນີ້.
ໂຕມັນກໍຕາຍ.
ໂຕຫຍັງຕາຍ?
ໂຕແມ່ໂຕພໍ່ມັນກໍຕາຍ.
ແມ່ນີ້ໂຕໃຫຍ່
ຖ້າບໍ່
ສອງໂຕ.
ອ້າຍ ເປັນໄງເຈັບ
ມັນກໍມີຕົວຜູ້ຕົວແມ່ຢູ່ບໍ່ໂຕນີ້ເນາະ.
ອຸ້ຍ
ໂອ້
ບິນໄປຮຽບຮ້ອຍ.
ມັນກໍຊິມີຕິບໍ່?
ເອົາ ບໍ່ມີຕົວຜູ້ຕົວແມ່ແລ້ວ ມັນຊິເປັນລູກມັນ.
ແລ້ວມັນກໍຊິມີຕິບໍ່ ຂ້ອຍວ່າ.
ເອີ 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 ກັດມື.
ທຸກຢ່າງມັນກໍມີເບິດຕິບໍ່?
ໄມ່
ນີ້
ທຳມະຊາດຂອງມັນ.
ອີພໍ່ກໍຢຽບ ນີ້ໂຕນີ້ຕາຍ ເມື່ອກີ້ພໍ່ຢູ່ແຖວນີ້.
ຕາຍເລີຍ.
ເອີ ແມ່ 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 ມັນຊິບິນໄປລະ.
ຕັ້ງໃຈ ຕ້ອງໃຫ້ບາບເດີ.
ຂ້ອຍນີ້ຊິບາບ ມັນບາບ ນັ່ງປິດປີກມັນຈະມາໄປຄົວ.
<laughs> ເອີ ມັນເຫ່ຍ
ເກັບຊື່ໆ ໂຕ.
ເອົາແມ່
ແມ່ນັ່ງປິດປີກມັນກິນແລ້ວວ່າຊິໂຕ.
ໂອ້ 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 ເສືອຈິບເນາະ.
ຖ້າບາບກັບແມ່ ບາບກັນໝູ່.
ແລ້ວຈະຄົວອີກ.
ນີ້ ຟາດອີກຮອບບໍ່? ເກັບໝົດກັນວະ.
ແມ່
ໝົດແລ້ວເດ. ເອີຍ ຕົວນີ້ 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 ອ່ະ.
ຕົວນ້ອຍນີ້ກໍຈະປິດທໍ່ປີກທໍລະມານ.
ຢືນມາເລີຍວ່າ ໂອ້ ບິນລົງມາໃໝ່. ບໍ່ແຊບ ບໍ່ປິດນະ.
ໂອ້ຍ ຊິປິດແລ້ວ. ມັນຕົວຊ້ຳນິ້ວກ້ອຍ ເອີ ນິ້ວໂປ້ ນິ້ວໂປ້ຍັງໄຄເດ້.
ບໍ່ແຊບ.
ປິດເມື່ອກີ້ມັນຍັງແລ້ວ ຊັ້ນນະ ເປັນຕຸ່ມ.
ຮຽບຮ້ອຍ. ມາ ມາເບິ່ງໃໝ່ ຊຸດນີ້ຊິ ສອງ ສາມ ໂຢ ບູ ອ້າວ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ມີຢູ່ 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 ຫຼາຍຢູ່ ອຸ້ຍ ຫວດລົງມາ.
ໂອ້ ບໍ່ມີຊ້ຳ.
<laughs> ມັນມີ ມັນບໍ່ລົງມາຊື່ແມ ບິນຕໍ່ໜ້າຕໍ່ຕາ ວັບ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 ຢູ່ ເນີ້ຍ. ຈົ່ງລົງມາ ຊິຫວາ. ອ້າວ
ມາໂດຍດີ.
<laughs> ໂອ້ ຕົວນີ້ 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 ນີ້ຕົວໃຫຍ່ ນີ້ ວ້າວ ເອີ ເອີຍ ແມ່ ມັນຢູ່ຂີ້ແຮ່ລູກຫວາ ບໍ່ມີ ເອົາ ເມື່ອກີ້ຕົກລະ ເມື່ອກີ້ຢູ່ຂີ້ແຮ່. ນີ້ ເກັບດ້ວຍກັນ.
ໂດຍ ອັນເດີ.
เอาเก็บที่นุ่นนะ มาแล้วไหม
นี่ได้ประมาณนี้ละ ป๊าด มานี่ละได้ไวเนาะ ขึ้นบ่ค่อยไว
ฮะ
ดีสินอน
เออ นอนไหมลูก นอนไหม ไปนอน แม่ไป แม่จะอุ้มลูกเข้าไปนอน
มีคนโวยอยากให้แม่ไปนอนนำ ไปละ เครียดละ
ไปแม่ไปนอนลิ้นแปะผู้เฒ่าไทยแม่เด้อ
กอดเอิกไปพุ้นละ
เออไหม เอาสิเก็บไป
อึ๊บ
เอาคนนอนสักดึกเลยเด้อ พี่ก็จะนอนแล้วก็
นี่ อุ้ย ตัวนี้ตายอ่ะ ตัวตายก็เก็บไปแม่ เนี่ย
เอ้า อีพ่อ จังได๋คะ ลูกได้คลิป
อีก 10 นาที
นี่นะ
นี่ลูกกับเมือ
นี่ ปุ๊บปุ๊บ
ไม่ได้หลาย ปุ๊บ ทองมันก็ยาก
ให้ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันตอน กะว่าสิเซาเลย ว่าสิได้หลายส่ำใด นี่ ตอนนี้ได้ประมาณนี้ละ ว้าว แม่เบิร์นไปหาน้องดีละ น้องดีอยากนอน <laughs> จะอยากให้แม่ไปนอนเนาะ นี่พี่ๆ FC ทุกคน สรุปแล้วได้เกือบครึ่งกระตุก อันนี้ก็สิพอแล้ว พ่อไปใส่อาตูหัวว่ะ ได้แล้วนะจ๊ะ แล้วก็จะไปนอนแล้ววันนี้นะ เอ้ย ต้องอาบน้ำก่อน อ้าว บ่เห็น นี่ โอ้ ว้าว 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 ได้หลายอยู่เด้